สวัสดีครับ วันนี้เนตัสก็จะพามาทำข้าวผัดสูตรสำหรับเด็ก by เนตัสนะครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามเนตัสไว้นะครับ ข้าวผัดง่ายๆ สไตล์เนตัส เรามาดูกันเลยมีส่วนผสมอะไรบ้าง ไปกันเลยครับ
ใส่น้ำมันเล็กน้อย เอากระเทียมลงไปผัดให้มันหอม ผัดกระเทียม พอกระเทียมหอมแล้ว เอาหมูลงไปผัด พอเนื้อหมูสุก ก็เอาไข่ไปต่อย พอเนื้อหมูสุก
สุกหรือยัง
เราก็เอาไข่ไปต่อยใส่ในกระทะเลยนะครับ
ตอนนี้เนื้อหมูกำลังใกล้จะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งเราก็จะใส่ต่อยไข่ใส่ลงไป อ่า ได้เวลาต่อยไข่แล้ว
ตีไข่ให้ทั่ว พอไข่สุก ยะก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะครับ
ตอนนี้ไข่ของเราเริ่มใกล้จะสุกแล้วนะคะ
ไม่ต้องแยก
สุก
อ่า ใส่ข้าวลงไป เสร็จแล้วเกลี่ยข้าวให้ทั่วนะคะ
เราใส่เครื่องปรุง
เตรียมเครื่องปรุงเลยจ้
อันนี้เหรอเครื่องปรุง
อันนี้จะมีเกลือ
า
แล้วก็ผงปรุงรสผัก
น้ำตาลเล็กน้อย
ใส่ไป ซีอิ๊วขาวใส่ได้เลย อ้าวอ้าวใกล้ได้กินยัง
ใกล้แล้ว หอมเลือดเพียบเลย ไปทำอะไรมา อืม อร่อย